เอาเนาะสบายดีพี่น้อง ฝนกันตกเลยหันพี่น้องเฮือนข่อย มอง หัวสีเขียวหัน ข่อยสิทายแต่เฮือนข่อยมาหันจะเบิ่งน้ำฮอดนี่เลยนี่น้ำเห็นบ่ แม่น้ำนะน้ำแกงนะพี่น้อง ไป แฮ่บ่ทันจ่ายเงินเป็ดเว้ย จะน้อยเด้อบอกความมึงเด้อ เออกูสิจ่ายอยู่นอกซะ ไปส่งย่าเลยนี่พี่น้อง นี่ ไปส่งย่าเลย
เจ็ดมัด
ฮะ
เจ็ดมัดสองสี่หกเจ็ด
โอ้ ท่วมไปเลย
เอ้า
วู้น้ำท่วมสิตายยังตีไก่อยู่มั้งเลย
โบเลยเนี่ย
ฮะ เออ
มีท่งสี่พันมาจากปันไลได้จน
มีปีงอยู่จังเว้ย
โอ้ย
โอ้พี่น้องท่วมไปเลยโรงเรียน เอาแล้วลูกไผได้โอ้ยจะมาปีนนี่เทเดลูกอีเหนียวนี่
เฮ้ยพักงานเกาหลีมึง
เฮ้อ โทรศัพท์ก็ตกน้ำด้วย มึงไงเนี่ย ให้บอกมึงเล่นน้ำโอ้ลูกอีห่านี่
มีเหืออยู่บ่ได้อยู่หนอกมันเดิกได้อยู่หนอกค่ะ
เนี่ย
หาเกาหลี รถที่ป้ามึงสอบ
โอ้เนาะ
มาใส่ มีเหือใครในตีหน่อยอยู่หนอกมันเดิกได้นี่ โอ้
เอาเรื่องนี่เรื่องนี้
มึงเด้อพี่น้องน้ำพุ่นอุ้ย ถือว่าเบิ่นเลย พี่เพิ่น โรงเรียนเนาะ เรียนมันต้องเตะ ตัวมาแล้วพี่น้อง
โอ้ฉันเหยียดงานก็เรื่องกับข้าเขาเอง ตาย ไม่พยายามน้ำเลยเด้นี่ มันเหยียดงานเรื่องเรื่องฮะ เนาะ
พวกซัมซา โอ้ยเบิ่งที่พี่น้องเอ้ยบ้านเมือง
กลางเฮือนกับบ่ย่างเลยพี่น้องพูด
กลางเฮือนกับบ่ย่างพี่น้องเอ้ย สิเอาใช้มาไป
อย่าเกาะแบบว่ามันเกินนะนะด็อกเตอร์บ่อย่าเกาะจะ
มันเกินนะด็อกเตอร์
<laughs> โอ้สองนี่มาแอะขนาดเนาะ แบบว่ามันขนาดขนาดเต็งว่ะ
นี่ตี
คือเอาท้ายเพื่อนนี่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  นี่
ช่วงก็ไปไหนก็หนอ
เพื่อไปตัวนี้เพื่อไปจัน
มามา
บ่ บ่ บ่ไรเอาไปส่งเลย
บักพี่บักห่านี่
ไปนอนสิสิขี่ไป
โอ้พี่น้องพี่น้องนี่
คือช่วงสับ
ทหารมาแต่กระทรวงหมดได้นี่พ่อพายเหือนี่ ทหารกองพัน
อ่า
เล่นน้ำลูกอีห่านี่
กูท้าสับ
หัวระวังด้วยเพื่อลมเลย
เอ้ย นี่นี่ เอาดีๆได้เฮือลมเลยเว้ย
เดี๋ยวว่ากันจะไปเขา
เพื่อลง
เอามา
ไปดีๆให้ด็อกเตอร์นั่งนี่
เออก็ไปลูกเออเออ
เดี๋ยว สุกเอาสุกเอาหมูต้นลงมาหมูต้นมาได้นะ
เฮ้ยชุกชุกชุกข้าวเลย
ไม่ว่ามันเกินนะเราน่ะ
เออนั่นเราบอกเตอ
ไม่ว่ามันพิลึกนะ
ไปไปลูกเอา ชุกด้วยเนี่ยลูกเอาไว้แดงลูกเอา
ไปซุกซุกซุกและซุก
เรื่องลูกเอาเฮ้ยเฮ้ย
และ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้พี่น้องเอ้ยผมเฮือนเฮือนอยู่ไหนก็มีสามสี่รังพี่น้องอยู่ทางนะ
อ่านอน
ท่วมมาแล้วพี่น้อง จักว่า
เปียกไปแล้วนี่
จะได้ดิ
สุครับ
ที่
ใต้ห่าเราจะผมต้อง
เดี๋ยวซื้อขนมมาฝากคุณบันมาไปแน่บักเตชินโอ้ย ที่ลึกแต่โมเตชินเลย
นี่
มีแต่น้องเขาบด
โอ้มีแต่ลูกน้องเพื่อน
ลูกน้องทหารเนี่ย
บ่ยั่งพี่น้องเอ้ย
ทางก็ฟังอยู่ไหน
ทหารกระทรวง
นายพล
ทหารที่นี่
อยู่ทางนั้นออกมาบ่ได้แล้วพี่น้องน้ำมันแห้งทางนั้น ออกมาบ่ได้มีแต่ล่อล่อเหือทหารเข้ามาหับเอาเนาะ
พี่นี่เธอ ได้เอาบัวบัวไปนะ
แปลว่ามันเกินนะ มันเกินขนาดนะด็อกเตอร์
กว้างเติบพี่น้องคือสิขามมาได้ เพียงข้อเพียงข้อแล้วมื้อเช้านี้ยังเพียงเพียงแอวอยู่
พวกพวกพวกตั้ง เดินทางเราเซ่อยู่แล้วนี่
โอ้เลือดจะพอดถ่วมมาเลย
โอ้นั่นนั่งนะ โอ้หนาว
นี่ก้าวมองสนิทถือกันเลยป้า
โอ้ยถือเบิดให้ได้ขี้เหอะ
เยอะเบิร์นพุทธนะ
โอ้ หนามแห้งอะดิ มันจะเกินนะด็อกเตอร์
ให้อยู่เว้ยเบิ้ง
เอ้ยน้องเอาเรือจะเข้ามา ฮ่านี่บ่
ระวังได้ถูกปลาได้
เอาไรมือเว้ยโอ้ย
ถือปลาให้น้ำมันแห้งได้นี่แป้วน้ำได้นี่
ออกมือ
อะไรหมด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 
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย
ไหวว่านั่นไหน กันจะไป
ตายได้ท้ายไอ้ป้อนเนี่ย
ใหญ่กว่าครับ
เอาไปปิ้งเอาไปคาที่
โอ้โห
ฮอดแล้วลูกเต้าฮอดแล้ว
ไป
โอ้รถพี่น้องเอ้ย
อ่านอยู่กระทรวง
โอเค นี่พี่น้องพร้อมไหมนะ
โอ้โหเจ๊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  เจ๊เจ๊เจ๊โดดงอกเขา โอ้บูเลยบู
ไปเอามันเบิ้ง
โอ
เกินนะด็อก้เตอร์
ทางลุยเพื่อนบู ธรรมดา
เกินแห้งนี่ด็อกเตอร์ ตกเด็กสาวลงมาหัวขั้วยกับอยู่ ดูภาษาสิ
ผู้ โอ้ธนาบอกผู้
กาคือยังนี่
โอ้น้ำผู้
จักบาทเด้อเนาะ
มาผู้
ไม่ได้โทรหาผู้สาวเว้ย มา
ตามใจ ผู้ ห้องกระท่วมหมดแล้ว
น้ำเมื่อกี้ของพักกับพยังพี่น้องของแถว
ห้องพักก็ยังเพิ่น
ยังแหละ
ผู้ โอ้ผู้หัวหน้าเพิ่นท่าผู้
นี่นี่เบิ่งเบิ่งถ่ายกล่องมั้ง
ป้าป้าป้านี่
โอ้นี่เบิ่งป้า
ป้าป้ามองวะ
เล็บบ้างหมดแล้ว พี่พี่น้องป้าถึงมอ้ง
โอ มาถึงมองพี่น้องเอ้ย
พี่น้องมีหอเต่านี่เบิ่งนี่
โอ้
นี่ก็เต่า
ยังเต่าก็ได้วะนี่โอ้
นี่ก็ป้านี่
กัดมือจะด้วย
เต็มของแห้งวะจะใส่กระทง
เรือของดิ
เนื้อของ
ใช้เต่า
เรือของเด้เต่า
เด้เต่า
เต่า
เต่าถึงมองมานี่
ถึงยังนี่ ถึงจับมันติ
ถึงทงแล้วอยู่ในทง
โอ้จึงเดือของผู้ เสียนเพิ่น แบกยังแบกป้าบ่แบกม่วง บ่หรือว่า โอ้แม่ขาป้าผู้ ผู้มันนั่นเลาะทรงยาอยู่ผู้ โอ้
ยังล่ะ
ส่งอีไส
ฮะ
จะไปส่งอีไส
ส่งยังล่ะ
อันนั้นยา
ย่าวะนี่
เออ
ว่าย
จักมัด
เจ็ด
นี่พี่น้อง ไปส่งยาให้เอากับบ้าก่อน สาวเว้ย มีอันนั้นอยู่บ่เออเงินเงินเป็ดเจ้ายังมาให้เด้อ
จะไปเบิ่งเนาะบ่ได้
เอาไปประชามแล้ว
บ่ย่านมันจะว่ามันแพงมันยังบ่อยากให้จะเบิ่งก่อน
เท่าไรเป็ดเจ้าฮะ
สี่สิบไหน
สามโต้แต่ว่า แสนแสนแสนสิบก็ได้ที
บ่ได้แล้ว
บ่ได้ก็ใช้ใจกูคั่วแล้วเบิดเลยจะขึ้นเป็นบ่ จนกินแล้วแหละ ไป
ตายแล้วแกงเลย
พูดน้ำพี่น้อง
น้ำพี่น้องโอ้ยได้คัก
โอ้โห
ระวังนะเว้ยโทรศัพท์ก็ตกน้ำไหน
ตกทางนะพี่
โอ้เบิ่งนี่ก็หอดไปเลยเว้ย
มึงเรื่อง พี่พี่น้องเบื้องนี่
ไอ้เขากำลังทอกู
มึงเรื่องน้ำ
หอดไปแล้ว
ไปเกี่ยวจ่อย
เรื่องเรื่องหันแม่นแล้วน้ำ
โอ้
ไม่น่าถ้าเป็น
แบบว่ามันจะเกิดน้ำปีนี้
มันจะเกินขนาดนะด็อกเตอร์
แบบว่าเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดขอยโฮลมบอยพะนาวนวงก็ยังถ่วมมานะ น้ำท่วมนั่นนี่มีอย่างเดียวมวนเดาะ
โอ้ยมวนนั่นละมวนเดี๋ยว
วัน วันน้ำมัน
ม่วนแล้วเขาหนาวสิเกี่ยวอยู่บ่
มวนแล้วบริเกี่ยวพวกเจ้าพวกขี้กาเห็นหน้า โอ้น้ำแกงเต็มมาละ
เมื่อยที่แหละ
งัวคุ้ยพี่น้องเอ้ยฝนเต็มทางมึงกู
ว่าเมื่อยต้นลำยังมาเมื่อยต้นบ่ได้เกี่ยวนี่
นี่นกกระจอกนี่ห้างนกกระจอกลายนี่ในกรงใหม่ตัวนี้
นี่นี่นี่นะพวกนี้ใช่
เต็มหมด มาฝากเครื่องพี่น้องมาฝากเครื่อง ลุงอรุณ สกายซิลของเสียจู้เพิ่น โอ้ผมมามาฝากยากเลย ส่งนักเลงเลยส่งคือฝากเจ้าหมาเลย
โห ก็หมูมัน
นี่เนาะยาที่สีส่งหลังจากแพ็คแล้ว ใส่เหล็กกระซอย
เออออกมาแล้ว
มีแต่ว่า
เบอร์โทรเบอร์โทรปลายทาง
เออมีแต่ว่าเบอร์โทรไปทางนี่ผู้ซื้อแสงสาขาน้อง่แตง
นี เออนี่
นี่เบอร์โทรเราตัวนี้เบอร์โทรข่อย
เฮ้ยอนุสิทธิ์ถามเลย
อันนี้มันอนุสิทธิ์เนี่ยว่าให้เขียนใส่ว่าลุงอรุณของเจ้านะ
โอ้สาขา
เพราะว่าข่อยไปส่งอนุสิทธิ์แล้วเขาบ่ฝาก อนุสิทธิ์เขาว่าย่าหนามเขาบ่หับเขาว่าเขาอยากมันแตกเขาว่ามันยังดอก
อืม
บอสก็จะทาลูกจะมาจะเอาตัวนี้ให้เราเบิ่งก็ได้แค่เปลี่ยนว่าอนุสิทธิ์เป็น
อืม ดูมารุ่นเนาะ
ลุงอรุณซื่อๆเพราะว่าลูกเราบ่อยู่นะนี่หัวหน้าเพิ่นเนาะ
โอเคโอเคเอาตัวนี้ให้มันง่าย
ที่แรกเขาว่าสิจ่ายต้นทางนี่แหละผู้ที่ลูกเราบ่อยู่ผู้ที่ให้เก็บปลายทางเลยจ้ะ
เออ
เนาะเอาในนั้นเนาะโอเค บอจะได้ก็โทรหาข่อยก็ได้คาดว่าเก็บปลายทางได้ก็ข่อยแลนเอาเงินมาให้ก็ได้
โอเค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 
บ่ยากหรอกบ้านไกลกัน
บอกขี่รถมาได้ยังไงมาเลย
ฮะ
ขี่รถมาจะแรงมา
เออ ห้องเพลงให้ฟังนะพวกอยากเพลงโลโซ่
โอ้ ยว่า
ของแท้ได้เลยพี่ดอก ไล่สดร้องเพลงคนเบิ่งเป็นหมื่นหมดเลยนี่เลย นี่เอาก็ว่าร้านมาสิจ่ายไปต้นทางเลยผู้ที่ลูกเราบ่อยู่ยังบ่ทันหูค่าฝากว่าเท่าใด เพราะฉะนั้นแหละเพื่อนลูกเราสิออกมาแต่กูทีนพุ่นเนาะทางมันยากร้านสิเมื่อก่อนก็เลย ให้เราไล่กำลัง หรือว่าเก็บปลายทาง เลยเลย
โอ้จะเป็นคนบังคับคอยโทรเรียกเอาแล้วไง
พี่น้องฝนตกน้ำท่วมนี่บรรยากาศนั่งซุ่มแซวกันนี่
เล่าแล้วบังคับค่อย
เบิ่งเบิ่งเนี่ยปอกกันมาเบิ่ง
อะไร อะไรเขาเป็นเมาวันนี้ไม่ตั้งใจเลย
พี่น้อง บ้องแม่ต่อ
บ้องแม่โต
จากเซียนเนาะเซียนป้อนไอ้ป้อนเนาะ
เลื่อนน้ำแดง
น้ำแกงทายแล้วหลายโพด ไม่ค่าพูด โพดพวกนี้ก็นอนเรียกกันอยู่ ได้พี่น้อง
อยู่นอนน้ำหนามน้ำในสันติ
พูด
บ่น้ำท่วมเลย
โอ้จักหมูจักเป็ดจักไก่จักหมูจักหมาจักงัวจักคนกระถึกพี่น้อง
เจ้าคลิปเอ้ยฟังคงหน่อยม่วนเลย
อืม เอาโอเคพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
พี่น้องแซ่บๆแซ่บๆน้ำกันเลย
แซ่บๆโม่มอนมาแต่สื่ออยู่บ่ฮะ
ซื้ออีกแล้วคนมาอีกเลย
โอ้โห
เอาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
บอกกิโลเอ บอกกิโลนี่อยู่ค่ายได้นี่
สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่งอยู่เวียงผมบ่
หัวหน้าอยู่ อันนั้น
แฮะสี่ศูนย์หนึ่งอยู่เวียงอยู่นอกพญานี่ค่ายสี่ศูนย์หนึ่งบ่ขายยังวะ อยู่นี่นะไอ้นี่นะนอกพญานี่นะคือสี่ศูนย์หนึ่งบ่แม่นบ่
อยู่เซบังไฟ
โอ้สี่ของไผ่บ่
เซบังไฟ สี่ศูนย์หนึ่งแผนกบริหาร
สี่ศูนย์หนึ่ง แผนกบริหาร บริหารยัง
บริหารเรา
เรือบริหารผู้สาวผู้แสบไปเสีย <laughs> ให้หน้ายังโอ้โหเอาเล่นเด้อพี่น้อง <laughs> สบายดีบ๊ายบาย